พี่หมูครับเที่ยงนี้กินอะไรดีครับ
กินอะไรดีเนาะ เอากะเพราไก่ไข่ดาวแล้วกัน จริงๆแล้วนะครับเมนูกระเพราหรือผัดกะเพราเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเมนูสิ้นคิดนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ได้รับความนิยมหาซื้อง่ายสั่งง่ายหรือทำเองก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนผสมอะไรต่างๆเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมันหาได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าวัตถุดิบหลักของผัดกระเพราเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับนั่นก็คือต้องมีใบกระเพรานะครับแล้วก็พวกพริกกระเทียมอะไรต่างๆรวมถึงพวกเนื้อสัตว์นะครับที่จะมาเป็นส่วนผสมหลักของเมนูนี้นะครับแต่ที่เขาเรียกว่าเมนูสิ้นคิดกันน่าจะเป็นการประชดประชันนะครับว่าคิดอะไรไม่ออกเพราะฉะนั้นเมนูแรกที่คิดออกเป็นผัดกะเพรานั่นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับผัดกะเพราเนี่ยมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 นะครับเขาว่ากันว่าภัตตาคารจีนนะครับหรือคนจีนเนี่ยเริ่มต้นทำกันก่อนนะครับโดยส่วนผสมเมื่อครั้งแรกนั้นนะมันใส่ซีอิ๊วดำด้วยแต่หลังๆก็มีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปนะครับวิวัฒนาการมาถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับที่เรากินกันเป็นเมนูยอดฮิตแล้วก็ไม่ได้ฮิตแค่เมืองไทยด้วยนะครับมันฮิตไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวแม้กระทั่ง CNN เนี่ยยังจัดอันดับให้เป็นอาหารไทยที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่โปรดปรานของชาวต่างชาติและที่ประเทศญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะครับเขาก็มีการจัดอันดับเพราะว่าเป็นอาหารไทยที่เป็นเมนูฮิตของประเทศเขาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งหรืออะไรต่างๆมีข้าวมันไก่และหนึ่งในนั้นอีกหนึ่งอย่างนี่ก็คือผัดกะเพรานั่นเองครับเพราะว่าความหอมของตัว ใบกระเพรานะครับที่ไปคลุกเคล้าอยู่กับกระเทียมแล้วก็พวกพริกต่างๆนะครับมันทำให้มีรสชาติชวนรับประทานนั่นเองครับคราวนี้เราไปตามกันดูดีกว่านะครับว่าสุดเด็ด7อันดับว้าวโดนใจ7เมนูกระเพราไม่สิ้นคิดมีอะไรบ้างครับ เมนูแรกของเรานะครับกระเพราปลาทูครับจริงๆแล้ววัตถุดิบมันไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะครับจากกะเพราหมูเพียงจากเปลี่ยนมาเป็นเนื้อปลาทูครับแต่เป็นเนื้อปลาทูทอดนะครับแล้วก็มีทั้งพริกกระเทียมผัดกะเพราคลุกเคล้าเข้าไปนะครับรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาชิมดูก่อนครับเนื้อปลาทูแน่นมากเลยนะฮะ อันนี้ไม่กินกับข้าวแล้วกันนะครับ มันออกจะเค็มไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเอามาคลุกกับข้าวน่าจะพอดีครับเมนูแรกครับอร่อยโดนใจจริงๆครับเมนูกระเพราปลาทูครับ อันดับที่6นะครับของสุดยอดเมนูกระเพราไม่สิ้นคิดนะครับนั่นคือกระเพราดักแด้นั่นเองครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับส่วนผสมหลักครับก็เปลี่ยนครับจากเนื้อสัตว์ทั่วไปมาเป็น เจ้าดักแด้อันนี้เองนะครับและนี่ก็เป็นการรับประทานดักแด้ครั้งแรกของหมูแสนดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะฮะว่าเมื่อเอาดักแด้มาผัดกะเพราแล้วรสชาติจะเป็นยังไงครับ ลุ้นนิดหนึ่ง ไม่รับประทานกับข้าวนะครับ ก็ใช้ได้แซ่บแซ่บแซ่บครับ อารมณ์เหมือนกินพวก อะไรนะผัดกะเพราหอย แต่มันจะมีความมันของตัวดักแด้เนี่ยนิดนึงนะครับ โอเคเลยนะแต่อย่างที่บอกก็คือว่า ถ้ามาคลุกกับข้าวเนี่ยน่าจะพอดีกว่านะครับถ้ากินแบบเปล่าๆเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่าดูมันดูเค็มเกินไปนะครับเด็ดครับสุดเด็ดอันดับที่6ของเราครับเมนูกะเพราดักแด้ครับ กะเพราเกี๊ยวซ่าครับอันนี้ create เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกี๊ยวซ่าเขาเป็นอาหารของญี่ปุ่นนะครับแล้วเราก็กินกันประจำอยู่แล้วด้วยนะครับในเกี๊ยวซ่ามันก็มีทั้งแป้งนะครับแล้วก็มีเนื้อสัตว์อยู่ในนั้นอยู่แล้วอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าหมูนะครับเมื่อมาทำกับผัดกะเพรารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ ไม่รับประทานข้าวนะครับข้าวจัดไว้แค่สวยๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามากินเกี๊ยวซ่ากับ กะเพราดูนะครับ อร่อยมาก มันลงตัวมากเลยนะครับเพราะว่าเหมือนอารมณ์เราไปกินเกี๊ยวซ่าเราจิ้มน้ำจิ้มอ่ะแต่เราเปลี่ยนน้ำจิ้มหรือซอสเนี่ยมาเป็นน้ำราดกะเพรานะครับเราได้ความนุ่มของแป้งฮะแล้วก็บวกผสมกันกับรสชาติของหมูสับที่เขาทำเครื่องผสมมาดีอยู่แล้วนะครับอันนี้โอเคมากๆเลยนะครับไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้ครับเป็นจานหลักไปเลยนะครับก็คือเกี๊ยวซ่าผัดกับกะเพรานั่นเองนะครับอร่อยมากครับ มากันที่เมนูสุดเด็ดอันดับที่4นะครับเมนูกระเพราไม่สิ้นคิดของเรานะครับว่าเขา create อะไรขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเมนูที่4เป็นยังไงนะครับมาแล้วครับอันนี้คือเมนูกะเพราทาโร่นะครับ รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าทาโร่เนี่ยมันมีความเค็มอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเราลองมาผัดดูแล้วเนี่ย มันจะเค็มขนาดไหนหรือว่าจะอร่อยเดี๋ยวลองดูฮะ อร่อยลงตัวครับ นึกว่าทาโร่มันจะเค็มมากใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราผัดพอดีพอดีไม่ไปเติมน้ำปลาหรือเครื่องปรุงรสที่มากเกินไป รสชาติออกมานัวๆพอดีมากเลยครับอันนี้ก็เป็นอีกเมนูที่แนะนำแล้วมีความสร้างสรรค์มากเลยนะครับ ไม่ต้องรับประทานกับข้าวก็ได้ครับใช้เส้นทาโร่เนี่ยแทนแป้งได้เลยนะครับมันอร่อยจริงๆนะครับลองไป หารับประทานดูได้นะครับเห็นบางร้านที่ขายกะเพราเนี่ยเขาก็ทำเมนูนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปลองติดตามดูในแอปนะครับหรือว่าลอง search ดูนะครับเผื่อที่ไหนจะมีขายนะครับหรือไม่ก็ทำเองเลยดีกว่าอร่อยครับ ผัดกระเพราขนุนนั่นเองครับเราใช้ส่วนผสมหลักนะครับที่มาแทนเนื้อสัตว์นั่นก็คือเนื้อขนุนนั่นเองนะครับเป็นเนื้อขนุนที่ถ้าเป็นอาหารเหนือคนอาจจะคุ้นกันดีนะครับก็นั่นก็คือผัดขนุนที่เราอาจจะเคยรับประทานนะครับเมนูนั้นซึ่งตัวผมนี่ก็ชอบอยู่แล้วแล้วก็เลยแนะนำไปว่าถ้าอย่างนั้นลองใช้ขนุนมาผัดกะเพราดูดีไหมรสชาติมันออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาชิมกันดูดีกว่านะครับ รสสัมผัสแรกเลยนะครับที่รู้สึกได้เลยก็คือว่ามันคล้ายๆกับเรากินผัดกระเพรา หน่อไม้นะครับด้วยความที่ตัวผิวเนื้อขนุนเนี่ยเขาคล้ายๆกับหน่อไม้เหมือนกันแต่มันจะไม่มีรสเฉพาะของเขารสขนุนมันจะจืดๆนิดนึงนะครับแต่ว่ามันสุดยอดจริงๆมันอร่อยมากๆเลยนะครับ เมนูนี้เนี่ยรับประทานกับข้าวได้ครับแล้วก็เป็น อาหารจานหลักของเราได้เลยนะครับแนะนำอยากให้ร้านอาหารเนี่ยลองทำดูด้วยนะครับเพราะว่าเฮ้ยอร่อยจริงๆอ่ะมันมีรสสัมผัสที่คล้ายๆกับไอ้ผัดขนุนของอาหารเหนือเขาด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็กินกับกะเพราเนี่ยมันก็เฮ้ยได้รสดีจริงๆเลยนะครับลองชิมดูนะครับหรือไปลองทำดูนะครับผัดกะเพราขนุนครับ มาถึงสุดเด็ดอันดับที่2แล้วนะครับของเมนูกะเพราไม่สิ้นคิดนะครับมันคือเมนูกะเพรามะพร้าวอ่อนนั่นเองครับ คิดได้ยังไงเนี่ยแต่จริงๆแล้วนะครับคิดว่าเราก็ไม่น่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับที่ทำอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับว่าเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปผัดกับกะเพราแล้วรสชาติจะเป็นยังไงหนอ เอ้ยมันก็คล้ายๆกะเพราหน่อไม้กับกะเพราขนุนเหมือนกันนะ มันอร่อยมากเลยนะครับด้วยความที่มันเมื่อกัดคำที่เป็นมะพร้าวเข้าไปเนี่ยมันจะได้ความหอมและความหวานของเนื้อมะพร้าวด้วยแต่ว่ามันลงตัวมากเลยครับโอ้โหอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่แนะนำเลยครับปกติเนี่ยเราจะกินพวกแกงต่างๆใช่ไหมฮะที่เขาใส่มะพร้าวอ่อนลงไปที่เป็นแกงคั่วหรือแกงกะทิเนี่ยเมื่อลองผัดกะเพราดูแล้วเฮ้ยมันใช้ได้เลยอะครับอยากให้ในร้านมีขายนะครับเพราะว่าเราฝีมือทำกับข้าวไม่ค่อยดีนะครับเราจะได้สั่งกันได้บ่อยๆ นี่ถ้าได้แบบว่าไข่เจียวหรือไข่ดาวมาเพิ่มนะโอ้โหมันจะต้อง perfect มากเลยอะเมนูนี้ชอบมากเลยครับ กะเพรามะพร้าวอ่อนครับ มาถึงสุดเด็ดอันดับที่1ของเราแล้วนะฮะเมนูกระเพราไม่สิ้นคิดนะครับอันดับ1ของเราเนี่ย สุดยอดเลยอะ create มากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันคืออะไร เรามาแล้วทุกคนครับจริงๆแล้วเนี่ยในเน็ตเขามีการพูดถึงเมนูนี้กันนะครับแล้วเราก็เอาไปลองทำดูนะฮะแล้วเราก็คิดว่ามันแปลกที่สุดแล้วแหละมัน create ที่สุดแล้วของมวลหมู่กระเพราทั้งหลายนะครับนั่นคือ กะเพราเฉาก๊วยนั่นเองครับสีดำๆที่เห็นนี่แหละครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับเดี๋ยวมันครั้งแรกเลยเนี่ย แต่เห็นน้องๆเขาคอมเมนต์มาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราขอพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองก่อนดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไง เนื้อเฉาก๊วย หอมๆ ผสมกับกะเพราและเครื่องปรุงต่างๆนะครับ แปลกมากถึงแปลกที่สุดนะฮะในเรื่องของความคิดนะครับแต่ว่าเรื่องรสชาติเนี่ย ขอเว้นไว้นะครับเว้นวรรคไว้เลยนะครับเพราะว่า เฉาก๊วยเนี่ยมันจืดมากนะครับ เราควรกลับให้เขากลับไปทำหน้าที่อย่างเดิมครับในการเป็นเฉาก๊วยที่ผสมกับน้ำตาลและน้ำเชื่อมอะไรต่างๆนะครับมันจะอร่อยกว่าเพราะว่าเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยมันจืดมากนะครับบวกกับความเผ็ดของซอสกะเพราหรืออะไรต่างๆแล้วมันทำเหอะแต่ว่าอย่ากินเลย <laughs> นะครับเอาลองดูใครอยากลองนะครับก็ลองทำดูนะครับซื้อเฉาก๊วยมานะครับจากร้านสะดวกซื้ออะไรก็มีนะครับแล้วมาลองผัดดูครับว่าคุณอาจจะชอบก็ได้แต่เรื่องรสชาติก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแต่ละคนนะครับ แต่เฉาก๊วยเนี่ยเอาจริงเลยนะไม่อยากแนะนำเลยแต่ด้วยความแปลกเราก็ต้องขอยกให้เขาเป็นเมนูอันดับที่1ไปแล้วกันนะครับ ครบแล้วนะครับทั้ง7เมนูกระเพราไม่สิ้นคิดนะครับสุดยอดของความ create ในการที่ปรับเปลี่ยนประยุกต์นะครับเมนูผัดกะเพราทั่วไปของเราเนี่ยนะครับมาเป็นเมนูใหม่ๆ7เมนูตรงนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับก็แนะนำนะครับว่าอยากให้ลองทำดูนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่หาซื้อได้ทั่วไปถ้าเบื่อกะเพราหมูกะเพราไก่ก็ลองมาทำเมนูพวกนี้ดูนะครับยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจครับลองไปประยุกต์ครับแต่อาจจะต้องเอา พวกกระเทียมออกไปนะฮะให้ได้ตามสูตรของการกินเจของเขานะครับ วัตถุดิบที่เป็นขนุนมะพร้าวอ่อนนะครับหรือแม้กระทั่งตรงเฉาก๊วยเนี่ยมันก็ยังสามารถประยุกต์เป็นอาหารเจได้นะครับลองไปทำดูแล้วกันนะครับจริงๆแล้วกระเพราเนี่ยนอกจากเป็นเมนูยอดฮิตแล้วด้วยตัวใบกะเพราเองเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นสมุนไพรนะครับมีประโยชน์กับร่างกายของเราไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการขับลมนะฮะช่วยของการฆ่าเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์อะไรบางอย่างที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับเป็นพืชผักสมุนไพรที่มีประโยชน์อีกเมนูหนึ่งเลยนะครับแนะนำมาได้นะครับและก็สุดท้ายครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยสุดเด็ด7อันดับแสนดีมีสุข Channel ครับพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ